นี่ครับแปลงเกษตรผสมผสาน ของนายโทน จกไว้ได้ หนึ่งครบรอบหนึ่งเดือนครับ วันนี้เอาปลามาปล่อย หลังจากน้ำอยู่ตัวแล้วหญ้าขึ้นแล้วมีแพลงก์ตอนพอแล้ว เราก็นำปลาทับทิมปลาดุก ปลาเทโพปลาตะเพียน มาปล่อยครับ ให้พวกเขาได้กินหญ้าเศษหญ้า นี่ครับแหนแดง เราก็เอาแหนแดงมาโรยให้เขากินได้ หนึ่งเดือนแล้วครับฝนตกปีนี้ฝนมาแต่หัวปี หญ้าขึ้นเขียวแล้วครับหนึ่งเดือน อีกคาดว่าอีกประมาณสี่ห้าเดือนถ้าต้นฝรั่งเรา เขียวขจีแล้วต้นไม้เราผลไม้ที่เราปลูกแล้ว ขึ้น จะน่าดูชมกว่านี้ครับผม วันนี้ฝนตกปรอยๆอากาศเย็นครับ พายุเข้า น้ำใสเขียวมากครับ ฝนตก ปรอยๆมาสองวันแล้วนะครับ อยู่ที่พิกัดแปลงนี้อยู่ที่ บ้านทองหลาง ตำบลโคกศรีทองหลางอำเภอวาปีปทุมครับ นายโทนได้ เปลี่ยนแปลงจาก ที่นาแปลงข้างๆนะที่นา มาขุดคลอง ไส้ไก่เพื่อเป็น แปลงผสมผสาน ผลไม้ คล้ายๆโคกหนองนาครับผม แล้วแปลงนี้ติดถนนใหญ่นะครับ พอต้นไม้เรา ออกลูก ออกผลผลิตแล้วเราก็จะเปิด เป็นร้าน คาเฟ่ ทางหน้าด้านหน้าที่ติดถนนนะครับ แล้วก็จะขาย ผลิตผลของเรา ผลไม้ของเราที่เราปลูกไว้หลายอย่างครับมี ที่เด่นๆที่นี่ก็จะมีฝรั่งไส้แดงหงเป่าสือครับ แล้วก็จะมีน้อยหน่า มีกล้วย มีผลไม้นานาชนิดนะครับ นี่ครับ แล้วถ้า ต้นไม้เราโต เราก็จะขายกิ่งพันธุ์ด้วยครับ ด้านหลังเราก็จะปลูกเป็นไม้ป่า ไม้ยางนา มะค่า มะฮอกกานีกระถินเทพา เอาไว้ ครับเดี๋ยวเรามาติดตามครับอีก สามสี่ เดือน ต้นไม้โตแล้วจะ สวยงามขนาดไหนครับ ติดตามนะครับ นี่ครับ